เมื่อแพทย์มีแผนการรักษาให้เลือดผู้ป่วย เพื่อความปลอดภัยจึงต้องมีแนวทางปฏิบัติดังนี้ การเจาะเลือดส่งตรวจห้องปฏิบัติการ ไอ ดี หนึ่ง ตรวจสอบชื่อสกุล อายุ หมายเลข เอช เอ็น และแผนการรักษาของแพทย์ในการขอเลือดผู้ป่วย อธิบายให้บิดามารดารับทราบการรักษาและให้เซ็นใบยินยอมรับเลือดตามแนวทางที่โรงพยาบาลกำหนด ปริ้นใบ request และสติกเกอร์ตรวจสอบให้ถูกต้องตรงกัน โดยยังไม่ติดสติกเกอร์ที่ tube หลังจากนั้นนำใบ request และสติกเกอร์ไปตรวจสอบกับออเดอร์แพทย์ โดยโดยชื่อ เอช เอ็น และชนิดของเลือดให้ตรงตามออเดอร์ เมื่อเสร็จเรียบร้อยถูกต้องให้เซ็นในช่อง ไอ ดี หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ในการเจาะเลือด นำไปยังเตียงผู้ป่วย ตรวจสอบสติกเกอร์ชื่อ เอช เอ็น ของผู้ป่วยให้ตรงกับใบ request อีกครั้ง ติดสติกเกอร์ที่ระบุชื่อผู้ป่วยถูกต้องที่ tube เก็บตัวอย่างเลือด ก่อนเจาะเลือดให้ทำการ identify ผู้ป่วยตามแนวทางของโรงพยาบาล โดยตรวจสอบให้ตรงกับป้ายข้อมือ ใบ request สติกเกอร์ tube อีกครั้ง เจาะเลือดใส่ tube ที่ติดสติกเกอร์ระบุตัวผู้ป่วยอย่างถูกต้อง ทันที กรณีมีผู้ป่วยหลายคนให้ทำทั้งกระบวนการทีละคน ลงชื่อกำกับในช่อง ไอ ดี สอง ก่อนส่งตัวอย่างเลือดไปตรวจ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบชื่อสกุลผู้ป่วย เอช เอ็น ให้ตรงกันกับใบ request สติกเกอร์ที่ tube ถูกต้องตรงกัน หลังจากนั้นลงชื่อกำกับในช่อง ไอ ดี สาม นำเลือดตัวอย่างส่งธนาคารเลือด โดยผู้ที่ได้รับมอบหมาย โดยพยาบาลรอรับรายงานผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ หรือทางโทรศัพท์อีกครั้ง เมื่อเลือดได้แล้ว การเบิกเลือดจากธนาคารเลือด พยาบาลเขียนใบเบิกเลือดส่วนประกอบของเลือด ก่อนส่งต้องเจาะเลือดส่งตรวจหมู่เลือดอีกครั้งตามแนวปฏิบัติการเจาะเลือด เพื่อยืนยันหมู่เลือดให้ตรงกันอีกครั้ง โดยให้พนักงานประจำตึกหรือพนักงานช่วยเหลือคนไข้นำ โอ พี ดี card ใบเบิกเลือด และกระติกน้ำแข็งสำหรับใส่ถุงเลือดไปยังธนาคารเลือด เมื่อถึงธนาคารเลือด ให้พนักงานประจำตึกหรือผู้ช่วยเหลือคนไข้ ตรวจสอบความถูกต้องกับใบจ่ายเลือดของธนาคาร ก่อนนำถุงเลือดที่ได้รับกลับมายังหน่วยงาน และส่งมอบให้กับพยาบาลอีกครั้ง การตรวจสอบเลือดส่วนประกอบของเลือดก่อนให้กับผู้ป่วย ด้วยระบบ Double Check จากพยาบาลสองคน
เด็กชายณัฐวุฒิ ไม่มีนามสกุล เอช เอ็น หกสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ เลือด แอล ดี พี อาร์ ซี กรุ๊ปโอ Unit Number สามหกแปดหกสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เก้าสาม เลือด แอล ดี พี อาร์ ซี Group O Unit Number สามหกแปดหกสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เก้าสาม
เมื่อตรวจสอบว่าถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ให้เซ็นชื่อกำกับในผู้ตรวจสอบเลือด และผู้ให้เลือดในใบคล้องเลือดอีกครั้งหนึ่ง บันทึกชนิดกรุ๊ปเลือด จำนวนเลือดแต่ละถุง เลขที่ถุงเลือดลงในฟอร์มปรอท กรณีพบความคลาดเคลื่อนข้อมูลไม่ตรงกัน ให้หน่วยงานส่งเลือดกลับคืนธนาคารเลือดทันที โดยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเลือดรับทราบ และรายงานอุบัติการณ์ตามระบบ เขียนใบให้เลือดที่ระบุชื่อ เอช เอ็น ชนิดของเลือด ขนาดที่ให้ ระยะเวลา และเรทที่ให้ ติดลงบนไซริงค์ที่ดูดเลือดไว้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการให้เลือด ส่วนประกอบของเลือด เตรียมอุปกรณ์ในการให้เลือด ส่วนประกอบของเลือด และถุงเลือดไปยังเตียงผู้ป่วย ทำการ Identify ผู้ป่วยตามแนวทาง ตรวจสอบป้ายข้อมือให้ตรงกับถุงเลือด ใบคล้องเลือด สังเกตและประเมินผู้ป่วยขณะได้รับเลือดภายใน ห้า นาทีแรก กรณีผู้ป่วยมีอาการเปลี่ยนแปลง มีการติดตามอย่างต่อเนื่อง และบันทึกในแบบบันทึกทางการพยาบาล